รับบทโดยพระเอก
สวัสดีครับ
น้องเอฟเสพลาภครับ พระเอกชอบตกเป็นข่าว ชมการแสดงไปเรื่อยๆครับจากท้องเรื่องคนบาป
อยู่บ้านทรงไทยไม่ใช่บ้านสายทองเรื่องนี้ไม่มีห้องถ้าริมทาง
โอ้โห
เอาชายเล็กอยู่ไกลมีชายใหญ่ชายกลางแต่ชายกลางสีกำลังกินเหล้า ที่เมาทั้งหลายก็คล้ายๆกับเราเอาคนไหนกินเหล้าจงเจริญนะ อวยพรเลยนะ ถ้าใครกินเหล้าก็ขอให้เจริญเจริญนะ ก็แต่เวลาจะกินก็อย่าไปลิ้นให้เกินเดี๋ยวเสียงานเสียเงินนั่งเหงา ผมจะร้องเปิดหมวกพวกชอบเมาโถบางคนกินเหล้าหาเรื่อง ไอ้บางก็ขุดคุยทำคุยเครื่องเมาเละหน้าเหลืองพอเล่า บางคนก็เมากวนตีนเมาแล้วชอบสติงก็เมาเละลุงลิงลืมลำมันต่อยเขาไปทั่วตีจนหัวเขาเมาบางรายยิงถึงความเขาเมา จะอ้วกร้องไปจะอ้วก แต่ถ้าเมาทำบุญก็ขอบคุณไม่เบาอันนั้นเขาเรียกกันว่าเมาธรรมะ เมากันแบบสนุกจะถูกในลักษณะเมาแล้วไม่เกะกะคำเก่า วันตายก็ด่วนโหวันปวดก็ดึงสงกรานต์ก็ยิ่งลืมไม่ได้ ก็จริงนะครับสำหรับคนไทยเขาไม่เลือกปีใหม่ปีเก่า ตื่นเช้าขึ้นมา โผล่จากมุ้งไอ้ทัดมันก็มุ่งแต่จะเมามุ้ง เออ ฉันเองเนี่ยชื่อว่าอนุทัศน์ ใครจะมาสบายเกินฉันไม่มีแล้วแถวย่านบ้านนี้เพราะว่าฉันเนี่ยเกิดบนกองเงินกองทองมีพ่อพ่อคนพิชิตน่ะรักฉัน แต่จะพูดก็พูดไปแล้วนะ ฉันเนี่ยต้องมากินเหล้าทุกวันเนี่ยคนเราทั่วไป มันมีความสุขมันก็ต้องมีความทุกข์ความทุกข์ของฉันเนี่ยนะก็คือว่าน้อยใจแม่แม่กุหลาบเนี่ยรักลูกลำเอียงรักแต่พี่ไอ้อานุทินคนเดียวเนี่ยไม่เคยเป็นห่วงฉันแต่ไม่อยากพูดถึงแม่พูดได้เดี๋ยวเสียเดี๋ยวเสียอรรถรสหมดเลยวันนี้ตั้งใจแล้วพ่อให้เงินมา กะว่าจะไปเที่ยวเหล้าจะหมดแล้วด้วยเดี๋ยวซื้อเหล้ากินถ้าไม่เมาไม่กลับบ้านอยู่แล้ว เออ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  เออ
ครับฟังร้องกันเลยครับ
ไปละฮะ
โอ้โหไปเลยครับพี่น้อง
น่า